แบมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โหวันนี้มาฟิตเนสแต่เช้าเลยนะ
ใช่ครับ เช้ามืดเลยพี่ มาเกือบคนสุดท้ายอ่ะ <laughs>
เฮ้ยแต่เราเล่นฟิตเนสยังไงเนี่ยไม่ไม่มีเหงื่อเลยเนี่ย
อันนี้เพิ่งวอร์มครับ อันนี้เพิ่งวอร์มไง
ตอนตั้งแต่มาถึงเนี่ยเห็นเดินแซวเพื่อนไปเรื่อยเลยอ่ะ
อดีก็ทำได้ทำตาม คนนี้จะแอบมาเล่นฟิตเนสตลอด เขาจะมาช่วงประมาณสักตีสองอะไรอย่างเงี้ย
เอาเราตีสองเราทำอะไรอยู่อ่ะ
อยู่ข้างล่างครับกินข้าวต้ม <laughs> เออหายใจด้วยเออหาเดี๋ยวช็อก แต่ของผมส่วนใหญ่จะเล่นขาถ้าได้ตามนะ เราก็จะต้องใช้พวกเรื่องการวางบอลเรื่องเตะบอลเยอะเรื่อง speed อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
โอเควันนี้ Thai League Show มีสักเจ็ดคำถามแล้วกันนะมาคุยกับสรวัชญ์ เดชมิตร คำถามแรกขอถามตรงๆเลย
<laughs> น่ากลัวเหลือเกิน
ทำไมสรวัชญ์ชอบเดินเล่น
เดินเล่นคือ
เดินเล่นในสนาม
ในสนามอ๋อ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมันออกมาแล้วนะ มันจะมีเกือบทุกทีมแล้วแหละ ในเรื่องของ stat ของผมก็อยู่ต้นๆของในในในทีมนะ ลองไปขอข้อมูลได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็งงเหมือนกันว่าเขาบอกว่าทำไมชอบเดินอ้าว จะให้ผมวิ่งไปไหนอะวิ่งขึ้นทางด่วนหรือไง มันก็ต้องวิ่งตามจังหวะฟุตบอลมากกว่า ไม่ใช่ไปวิ่งมั่ว ผมมองว่ามัน ถูกไอ้นี่ไว้อยู่แล้วแหละ ถูกกำหนดไว้อยู่แล้ว มันมันต้องวิ่งประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วในทีมนี้ปกติเราสนิทกับใครมากสุดครับแคมป์
ออกไปหมดแล้วดิที่ผมสนิท <laughs> ไม่กล้าสนิทใครแล้วตอนนี้
เดี๋ยวออก
ไม่หรอก เราก็สนิทกับทุกทุกๆคนแหละก็แต่ถ้าแต่ก่อนเลยอ่ะผมก็จะเป็นรูมเมทเลยนะ พี่เอกชัยสำเร็จตอนเนี้ย แต่ก่อนที่เขาอยู่แบงค็อกคือเอกชัยสำรอง แต่ตอนนี้เขาไปเทโรเขาเอกชัยตัวจริงแล้ว <laughs> ไม่ใช่สำเร็จแล้ว
อันนี้ถ้าเหนื่อยไม่ต้องปั่นก็ได้นะ
ปั่นสิเดี๋ยวรูปมันออกมาไม่สวย <laughs>
รถกับ สาวๆชอบอะไรมากกว่ากัน
ถ้าเป็นแต่ก่อนตอบไม่คิดเลย ผมชอบรถมากกว่า ผมจะแต่งแคมรี่อะไรเงี้ยที่แบบเป็น วี ไอ พี แต่ตอนนี้ผมมองว่า อายุมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ มีรถแค่แค่เหมือนแบบเหมือนเพื่อนคู่กายที่มันแบบว่าไปไปสนามซ้อมหรือทำยังไงก็ได้ให้มันให้มันปลอดภัยที่สุดอะหารถที่มัน safe เราที่สุดอะไรเงี้ยถ้าผมเลือกนะตอนนี้ก็น่าจะเป็น แฟนมากกว่า ตอบดีไหมเผื่อเขาดูไง
คิดว่าถ้าตอนนี้เราไม่ได้เป็นนักบอลไม่ได้เตะบอลเนี่ยคิดว่าคิดว่าเราจะทำอะไรอยู่
มาขนาดนี้ก็ผู้ชายขายน้ำไง <laughs> ตอนนี้มันมันมีอีกอย่างหนึ่งคือน้ำเปล่าน้ำดื่มเดชมิตรที่ผมทำเข้ามานะ ขายบ้างกินเองซะส่วนใหญ่ แต่ว่ายังไม่ได้โปรโมทอะไรเยอะแยะหรอก ไม่เตะบอลจริงๆก็ก็อย่างที่บอกคืออาจจะ มีน้ำส้มหรือน้ำดื่มเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ย
สังเกตเห็นทรงผมอะ
นี่เซ็ตตั้งแต่ตีสี่เนี่ย รู้ว่าพี่จะมาถ่ายกันตอนประมาณเนี่ยแปดโมง <laughs> เราไม่อยากเหมือนใครอะอย่างอย่างที่ผมเคยให้หรือพูดพูดไปอะไรเงี้ยเราอยากจะสร้างจุดเด่น ถ้าคนคนชอบเราก็เฮ้ยอยากเวลาไปตัดผมอยากตัดเหมือนสรวัตรเดชมิตรอยากตัดเหมือนพี่แคมป์อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราเล่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไอหัวทองอะไรเงี้ยแต่วันไหนเราเล่นดีเอ้ยไอหัวทองวันนี้มันเล่นดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากอยากจะสร้างให้กับมูลค่าให้กับตัวเองแค่นั้นเอง
สองสามวันที่ผ่านมาเห็นโพสต์เป็นรูปแบบดราม่าขาวดำ เศร้าใช่ไหม
ก็ คือเราอยู่กับมาโน่มาแบบหกปีอะไรเงี้ยผมถามว่ามัน มันเสียใจไหมทุกคนเสียใจหมดแหละแต่ทำยังไงจะให้ให้มันเดินต่อต่างคนต่างรู้แล้วแหละว่าเราเราทำอะไรจริงจังมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราต้องย้ายโรงเรียนอ่ะเข้าใจไหมเราเราเหมือนอยู่อนุบาลมาถึง มัธยมอ่ะแล้วเราต้องมาย้ายโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกว่าเสียใจเล็กน้อยแหละแต่ว่ามันก็ต้องเดินต่อในวันวันที่ ไม่มีเขาเราก็ต้องทำงานต่อเพื่อสโมสรเพื่อแฟนบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้สรวัชญ์ฝากถึงแฟนแข้งเทพหน่อย
เริ่มต้นอาจจะโคตรเทพ <laughs> ตอนนี้ทีมมันก็อาจจะดูดูเขาเรียกว่าพลาดมาสี่เกมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเราแมตช์ที่แล้วเราก็กลับมาเสมอแล้วก็ทุกคนมันมันลงไปเต็มที่กันกันกันทั้งหมดอยู่แล้วแหละเราเข้าใจในความรู้สึกแฟนบอลว่ามันมันมีผิดหวังมีสุขมีทุกข์อะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะให้พวกท่านอ่ะเดินเคียงข้างเราไม่ว่าจะเป็นยังไงเราเราเต็มที่อยู่แล้วแหละเพื่อเพื่อสโมสร ของของทรูแบงค็อกอะครับ
เดี๋ยวให้สรวัชญ์ ไปแซวเพื่อนต่อแล้วกัน
เขาอาบน้ำกลับหมดแล้วมั้ง
เอาละ ไม่รอเลยเหรอ
จริงจริงเขาเพราะว่าเย็นซ้อมต่อพี่ แต่ก็ดีนะมาบ่อยๆนะพี่เพราะ ได้อู้เหมือนกันเนี่ย